สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับพวกเรา ชาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ กับที่นี่อำเภอหัวไทรนะครับ นี่ครับบรรยากาศฝนตกไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่าตกไม่หนักนะครับ มีน้ำ ขังนิดหน่อยนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ บริเวณในคูคลองก็มีน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมดักไซแห้งไว้ ตั้งแต่ก่อนฝนตกแล้วนะครับ ตอนฝนขึ้นนะครับ ดักไซแห้งไว้2ลูกนะครับ จะพาคุณผู้ชมไป ดูนะครับว่าจะมีปลาขึ้นไหมนะครับบรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับ พร้อมไหมยังครับผู้ช่วย
พร้อมนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไซ2ลูกที่ผมดักไว้ ตรงทางน้ำไหล ตรง ข้างๆสวนบวบที่ ปลูกหมดฤดูกาลแล้วนะครับนี่นะครับหมดฤดูกาลแล้วลงคลิปไปนะครับ ได้กำไรหลายหมื่นนะครับ มีคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าน้ำจะไหลไหมนะครับ ผมดักแซงไว้ เราไปดูกันครับมาครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ลูกแรกมาเลยเถอะนะครับ เป็นช่องน้ำเดิมที่เราเคยดักกันปีก่อนๆนะครับ เห็นน้ำไหลแต่ไกลเลยนะครับ น้ำไหลเอื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันน่าจะต่ำกว่านะครับ มาดูครับ นี่นะครับ เคยได้ทุกปีนะครับ น้ำมันไหลเอื่อยๆนะครับ ตอนเที่ยงผมก็เอาหญ้าเอาอะไรออกนะครับ นี่ครับ ปลามันมีเยอะนะครับในคลองนี่มีปลาช่อนมีปลาหมอปลาดุกปลากระดีนะครับ พวกนี้พวกปลากรายพวกนี้มีนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นไม่ทุกปลาครับ มันจะขึ้นเฉพาะปลาหมอหรือปลาช่อนปลากระดีพวกนี้นะครับ เป็นปลาที่แข็งแรงมันจะขึ้นตามน้ำเอื่อยๆนะครับนี่ครับมาดูครับฝั่งโน้นนะครับ ผมดักใส่ ไว้ตรงโน้นนะครับ มันเป็นคูเล็กๆนะครับ น้ำมันจะฝนตกมันจะไหลมาจากฝั่งโน้น แล้วก็มันจะมารวมกันตรงนี้ แล้วก็มันจะไหลมาทางคูนะครับ มาครับ มายกดูกับตากล้อง น่าจะมีลุ้นนะครับลูกนี้น้ำไหลแล้วน่าจะมีลุ้นนะครับ ฝนตกนิดนึงนะครับ ต้องกางหมวกนะครับถ่ายยากนิดนึง ถือว่าได้ไหมตากล้อง
ได้ครับ
ยกหัวเบานะครับ <laughs> มาดูเลยตากล้องมาดูเลยนะครับ ฟังเสียงดู <laughs> นี่นะครับไม่รู้ว่ากี่ตัวเหมือนกัน โอ้โหนะครับเป็นปลากระดีนะครับ เห็นหลังอยู่แล้วปลาหมอด้วย โอ้โหนะครับโอ้โหนะครับ ได้นะครับ โอ้โหข้างหน้าก็มีนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับตากล้องดูครับ โอ้นะครับ ประมาณ20 ตัวน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายใส่ถังกันนะครับตากล้องไปถ่ายใส่ถังกัน นี่นะครับนี่นะครับ มาดูครับตากล้องมาดูเลยนะครับ ตัวกระดีตัวโตมากเลยนะครับปลาหมอตัวหนึ่ง นอกนั้นเป็นปลากระดีหมดเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครั้งแรกก็ได้ เลยนะครับเราไม่ได้กินปลากระดี นานมากแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ ค่อยได้สูบน้ำหาปลากันนะครับหากินเอาแบบนี้นะครับ ในคลองก็สูบไม่ได้นะครับ คลองโบราณมันมีเศษกระเบื้องเศษอะไรเยอะแยะ ดูครับโอ้โหนะครับ ดูความโตของ ปลากระดีนะครับโอ้โหนะครับ เป็นปลากระดี ธรรมชาติจริงๆนะครับโอ้โหนะครับดูครับ หน้าแกงส้มมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกที่สองกันนะครับตามมาครับคุณผู้ชม
นี่นะครับ ไปดูไซลูกที่สองกัน
นี่นะครับคุณผู้ชมตามมาครับ ไม่รู้ว่ามีปลาขึ้นไหมต้องเอาถังมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะไหลไหมนี่ครับในคลองที่ปลาอยู่นะครับปลามันอาศัยอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเอากินได้นะครับปกติแล้วเพราะว่า มันมีหญ้ามีกระเบื้องมีอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะมันเป็นคลองโบราณนะครับไม่มีใครสูบไม่มีใครจับปลาเลยนะครับน้ำก็ไม่แห้งนะครับ ต้องหากินเอาแบบนี้นะครับ มาครับไม่รู้ว่าน้ำไหลไหมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าน้ำไหลไหมเคยดักทุกปีนะครับตรงนี้ดักทุกปีเข้ามาตากล้องเข้ามานะครับ มีปลาอยู่ด้านหน้า ไม่เห็นตัวแต่ว่า เห็นมันดังๆอยู่ใต้หญ้านะครับดูครับร่องน้ำ จากคลิปดักไส้แห้งของปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำยังไม่ไหลเลยนะครับสงสัยตก น้อยมาก นะครับ ไม่รู้ว่าปลาขึ้นตามร่องน้ำไหมนะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับร่องนี้ปลามัน รู้นะครับพอฝนตกมันจ้องจะขึ้นอยู่แล้วดูนะครับโอ้โหมีนะครับมี นี่ครับไส้แห้งของจริงเลยนะครับผมดักไส้ไว้ ไส้แห้งของจริงเลยนะครับมีนะครับมี คืนนี้ต้องได้แน่นอนถ้างั้นแต่ว่าเสียดายดูน้ำในคลองก่อนตากล้อง น้ำในคูไม่ใช่ในคลองนะครับยังไม่ถึง ระดับที่ให้มันไหลเลยโน่นดูนะครับถ่ายครับตากล้องถ่าย มีปลาแล้ว ปลาหมอ โอ้โหนะครับ นี่ดูนะครับดูนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ มีปลาหมอนะครับมีปลาหมอ โตไหมตากล้อง โอ้ครับโตมากเลยนะครับดูครับดูครับดูปลาหมอ นะครับ ถอยไปครับตากล้องถอยไป จะเทให้คุณผู้ชมได้ดูปลา จากธรรมชาตินะครับ ปลาหมอธรรมชาติมดคันกัด มดคันกัด เลยนะครับฝนมันตกนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กับตอนเย็นนี้คืนนี้ต้อง มีอีกแน่นอนนะครับ นี่นะครับฝนก็ปรอยๆอยู่นิดหน่อยนะครับดูครับคุณผู้ชมดูครับดูครับ ดูครับคุณผู้ชมดูครับโอ้โหนะครับดูความโตนะครับบางตัวนะครับดูครับ นะครับโอ้ปลาหมอตัวนี้กี่ปีครับ ดูครับ ลักษณะปลาหมอธรรมชาติตัวมันจะยาวๆนะครับ ดูครับเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งใจไปต่อแล้วก็ จะทำให้น้ำตรงนี้เต็มนะครับมีวิธีนะครับตรงนี้ผมปลูกผักด้วย แล้วก็ มีมอเตอร์สูบน้ำด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะสูบน้ำให้มัน เต็มในคูแล้วก็ให้มันไหลเอื่อยๆนะครับไปครับคุณผู้ชมตามผมมา นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับเราใช้วิธีการ อาศัยน้ำจาก มอเตอร์ด้วยนะครับมาช่วยให้น้ำในคูเพิ่มนะครับแล้วก็มันจะ ล้นไปทางด้านโน้นแล้วก็มันจะ ล้นไปจากที่นี่นะครับมันก็จะไหลเอื่อยฝั่งโน้นนะครับปลามันก็จะขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงมอเตอร์นี้ก็ตั้งใส่ไว้หนึ่งลูกนะครับเผื่อปลาช่อนปลาอะไรมันจะเข้ามานะครับเดี๋ยวก็มาดูกันตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนนะครับต้องมาดูนะครับที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับอำเภอหัวไทรนะครับ นี่นะครับตามมาเลยครับตากล้อง ไปดูน้ำปลายน้ำฝั่งโน้นนะครับ ไปดูปลายน้ำฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ไปดูไซแห้งอีกหนึ่งลูกนะครับตากล้อง นี่ครับสวนบัวผมเพิ่งหมดฤดูกาลไปนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับน้ำเริ่มไหลแล้วนะครับ ปลายท่อจะเป็น แป๊บ2 นิ้วนะครับเอามาต่อไว้นู่นนะครับน้ำจะเริ่มจะเต็มคูแล้วนะครับฝนตกด้วยแต่ว่าตกมาเยอะนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เราได้ปลาหมอตรงนู้นเสียตัวนะครับที่ตรงหน้าคลองนู้นนะครับมันเป็น ช่องน้ำที่ว่าปลาขึ้นจากคลองนะครับ อันนี้เป็นคู ตื้นนะครับคูข้างสวนบัวผมนะครับนี่นะครับน้ำไหล ด้วยแล้วก็นู่นนะครับผมใช้อีกลูก นะครับดักตรงไส้แห้งตรง ปลายคูนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลเอื่อยๆมาจากในนานะครับนู่นนะครับเห็นปลาแต่ไกลเลยนะครับเต็มใจเลยมาดูครับตากล้องเต็มใจเลยมาดูครับมาดูครับ ยัวเยอะเลยยัวเยอะเลยใช่ไหมเธอ
ครับ
นะครับเป็นปลาหมอตัวโตด้วยนะครับมาดูเลย สดชื่นนะครับไม่ได้กินปลานานแล้วนะครับ โอ้นะครับมาดูครับ ตั้งใจตาทีไว้นั้นนะครับตาทีลูกโตครับมาดูครับ ต้องดูดีๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ปลานะครับ ตอนเย็นๆนะครับต้องดูดีๆ สังเกตดีๆนะครับโอ้โหเข้าเต็มใจเลยครับตากล้อง นะครับ โอ้โหนะครับ เต็มใจด้วยตากล้องเต็มใจเลยโอ้โหนะครับอะไรจะขนาดนี้นะครับดูครับคุณผู้ชมดูครับคุณผู้ชม ดูครับคุณผู้ชม เต็มใจเลยนะครับ ปลาหมอล้วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาล้างน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาล้างน้ำก่อนนะครับ เต็มใจเลยคุณผู้ชม นะครับ โอ้โหนะครับเต็มใจเลยครับตากล้อง ดีใจไหมเธอ
ครับ
น่าจะเกิน1 กิโลแน่นอนนะครับ มาครับตากล้องมาเลย นะครับ น่าจะเป็นแม่ปลาหมอนั้นผมไม่นึกว่ามันจะขึ้นฝั่งนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันไม่มีเลยนะครับ นึกว่าน้ำไหลน้ำมันไม่ไหลด้วยซ้ำนะครับ มีแต่พื้นที่แห้งๆทั้งนั้นนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาดูครับมาดูที่ ไซของเรานี่ตากล้องนะครับ แกะยากมากเลยนะครับ ต้องมาดูนะครับ ต้องมาดูถ้าไม่มาดูอาจจะหายได้นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับเทใส่ถังแล้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ <laughs> โอ้โหนะครับ เต็มถังเลยนะครับคุณผู้ชม เต็มถังเลยนะครับ ดูครับดูครับ ปลาหมอธรรมชาติล้วนๆนะครับ ตัวยาวนะครับโอ้โหนะครับ มองเห็นไหมเธอ
มองเห็นครับ
นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะครับ ผมต้อง เดี๋ยวถ่ายมาที่กับผมก่อนนะครับ คืนนี้ก่อนน่าจะมีรุ่นเยอะกว่านะครับ เพราะว่า ฝนยังปล่อยๆอยู่เลยนะครับ ถ้าฝนยังปล่อยๆก็มีรุ่นปลาขึ้นอีกนะครับ นี่ถ้าตกเยอะก็ได้หากบด้วยนะครับ แต่ว่าเอาปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ ดักไว้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งใส่ให้หอยง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันใน คืนนี้นะครับว่าจะได้ไหมนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่ดักใส่แห้งไว้เมื่อวานนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูครับ เยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ เจ้าผู้ช่วยของผมมาดูปลาแล้ว เยอะไหมเธอ เยอะแยะนะ กินไหม ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาช่อน
ใช่ปลาหมอ
ปลาหมอ
ใช่ใช่ใช่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูครับแต่ละตัว นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็ น่าจะ2 กิโลน่าจะได้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปของเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ได้เยอะมากจริงๆนะครับสำหรับการดักไซแห้งนะครับ วันนี้ถ้าฝนตกก็ได้ นะครับ เราจะทำเมนูลงช่อง YouTube นะครับ ติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ